บางที ทุกคนก็คงเคยอย่างน้อยสักครั้ง ที่ถอนหายใจเพราะเรื่องเงิน ช่วงปลายเดือน มองไปที่กระเป๋าเงินหรือบัญชีธนาคารที่เหลือเพียงไม่กี่บาท ในขณะที่รายจ่ายยังยาวเป็นหางว่าว ทั้งค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเล่าเรียนลูก ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ และสารพัดค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ความรู้สึกว่ายังไม่ทันหายใจก็หมดเงินแล้ว ดูเหมือนจะกลายเป็นเงาที่คอยหลอกหลอน อยู่ในใจของใครหลายคน หากคุณรู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามอบความสงบให้กับคุณ ขอให้เรามาร่วมกันเผยแพร่สิ่งล้ำค่านี้ ให้ถึงผู้คนมากขึ้น กดติดตามช่องและสนับสนุนกัน เพื่อในแต่ละวันเราจะได้รับพลังแห่งความสงบ ปัญญาและความเมตตาเพิ่มขึ้น ในชีวิตยุคปัจจุบัน เงินกลายเป็นมาตรวัดของหลายสิ่ง ไม่ใช่เพราะเราโลภหรือยึดติดกับวัตถุมากเกินไป แต่เพราะเงินช่วยให้เราตอบสนองความต้องการพื้นฐาน และใช้ชีวิตที่กังวลน้อยลง เมื่อขาดเงิน มนุษย์มักจะรู้สึกไม่ปลอดภัย อ่อนแอ และโทษตัวเอง บางคนคิดว่าตนเองไร้ความสามารถ ไม่เก่งเท่าคนอื่น จึงตกอยู่ในภาวะขัดสน ขณะที่บางคนก็เลือกจะอดทน แบกรับเดือนแล้วเดือนเล่า โดยไม่กล้าเผยความทุกข์กับใคร หนี้สินก็เหมือนกับเชือกที่มองไม่เห็น คอยผูกมัดหัวใจ กลางวันต้องยิ้มและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอค่ำลง ความคิดสารพัดก็ถาโถมเข้ามา จะทำยังไงถึงจะปลดหนี้ได้หมด ถ้าวันพรุ่งนี้มีเรื่องไม่คาดคิด จะเอาอะไรมารับมือ เมื่อไรถึงจะได้ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องนับทุกบาท คำถามเหล่านี้คุณคงเคยถามตัวเองไม่ใช่ครั้งเดียว และหลายครั้งก็หลั่งน้ำตาด้วยความสิ้นหวัง ความจริงแล้วการขาดเงินไม่ใช่แค่ปัญหาทางวัตถุ แต่ส่งผลโดยตรงต่อจิตใจและอารมณ์ เมื่อกระเป๋าเงินว่างเปล่า ความเชื่อมั่นในชีวิตก็สั่นคลอน คนเรากล้าที่จะฝันน้อยลง ไม่กล้ามองอนาคตที่สดใส จิตใจตึงเครียด หวาดกลัว จนพลังบวกค่อยๆร่อยหรอ และเมื่อจิตวิญญาณเหนื่อยล้า การหารายได้ หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงก็ยิ่งยากขึ้นหลายเท่า แต่คุณรู้ไหม การที่คุณกำลังรู้สึกขาดแคลนหรือกังวลเรื่องเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณไร้ความสามารถ มันแค่สะท้อนว่าคุณกำลังอยู่ในวงจรที่ท้าทาย และคุณก็เหมือนกับคนนับล้านทั่วโลก ที่ต่างดิ้นรนเพื่อหาความสมดุล เราไม่ได้อยู่ลำพังในความกังวลนั้น สิ่งสำคัญคืออย่าให้ความกลัวเรื่องเงินเข้าครอบงำจิตใจ เพราะเมื่อคุณเอาแต่จ้องไปที่ความขาดแคลน คุณก็จะยิ่งรู้สึกยากจนมากขึ้น จงเรียนรู้ที่จะหยุด หายใจลึกๆ มองความจริงด้วยใจที่สงบและเมตตาต่อตัวเอง เงินอาจยังไม่มาก หนี้อาจยังอยู่ แต่ถ้าใจคุณเบาขึ้น คุณก็จะเริ่มมองเห็นทางออก ความกังวลเรื่องเงินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่ทั้งชีวิต และบางครั้งแค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆของความสงบสุข หนึ่งนาทีที่คุณหยุดฟัง และเชื่อมโยงกับตัวเอง คุณก็จะพบศรัทธาว่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เงินจะมา และคุณคู่ควรกับชีวิตที่ไม่ถูกผูกบัดด้วยหนี้สินและความขาดแคลน ในชีวิตที่วุ่นวาย หลายครั้งเราคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนโชคชะตาต้องทำสิ่งใหญ่โต บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย และความพอเพียงก็ดูไกลเกินเอื้อม บางคนแสวงหาสารพัดเคล็ดลับ เรียนคอร์สนั้น คอร์สนี้ หวังว่าสักวันจะร่ำรวยขึ้นมา แต่บางครั้งเราก็ลืมความจริงอันเรียบง่ายว่า การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งซับซ้อนเสมอไป เพียงแค่หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแห่งการฟัง ฟังให้ลึก ไม่ใช่แค่ด้วยหู แต่ด้วยหัวใจและความสงบสุขในจิตวิญญาณ หนึ่งนาทีที่คุณหยุดพัก วางความกังวลลง ไม่โทษตัวเองเพราะอดีตหรือกังวลกับอนาคต หนึ่งนาทีนั้นแม้จะสั้น แต่สามารถกลายเป็นประตูที่เปิดสู่โลกใหม่ ที่ซึ่งคุณได้สัมผัสพลังแห่งความสงบ และความมั่งคั่งที่ล้ำค่ากว่าเงินทองใดๆ
ลองนึกดูสิว่า ตลอดทั้งวันจิตใจเราวิ่งตามเสียงนับไม่ถ้วน งาน ข้อความ บิล และเสียงรบกวนของชีวิต แต่หากเพียงสักครั้ง คุณหยุด หลับตา และให้ใจได้สงบ สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้น ในความเงียบนั้น คุณได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง ได้ยินการนำทางของจักรวาล และที่สำคัญที่สุด คุณเริ่มเปิดประตูดึงดูดกระแสแห่งโชคลาภและความมั่งมี หลายคนไม่เชื่อว่าหนึ่งนาทีแห่งการฟังจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ แต่ความจริงก็คือ ช่วงเวลาสั้นๆนั้น มีพลังบำบัด คลายกังวล และเปลี่ยนแปลงได้จากรากฐาน เมื่อใจสงบ พลังบวกในตัวคุณจะเริ่มแผ่ขยาย และพลังนั้นคือคำเชิญให้ความรุ่งเรืองเข้ามาใกล้ หนึ่งนาทีอาจเปลี่ยนอารมณ์ทั้งวันได้ หนึ่งนาทีอาจทำให้พายุในใจคุณสงบลง หนึ่งนาทียังสามารถทำให้คุณเชื่อมั่นอีกครั้งว่า คุณคู่ควรกับชีวิตที่พอเพียง และคู่ควรที่จะหลุดพ้นจากหนี้สินและภาระหนักอึ้ง เพียงหนึ่งนาที คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ เมล็ดพันธุ์แห่งความสงบและความมั่งคั่ง อย่าคิดว่าต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะเปลี่ยนโชคชะตา บางครั้งการเริ่มต้นทั้งหมดก็อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ และเรียบง่ายจนเรามักมองข้าม หากแต่ละวันคุณให้ตัวเองหนึ่งนาทีเพื่อฟัง คุณก็กำลังเปิดเส้นทางสู่เสรีภาพทางการเงิน และความสงบในจิตใจทีละก้าว จงให้หนึ่งนาทีนั้นกลายเป็นพิธีกรรมเล็กๆ ในชีวิตคุณ หนึ่งนาทีก่อนนอน หนึ่งนาทีหลังตื่น หรือทุกครั้งที่ใจคุณสั่นคลอน แค่หนึ่งนาที แต่ถ้าคุณใส่ใจและเต็มเปี่ยมในช่วงเวลานั้น คุณจะเห็นว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป เพราะกุญแจแห่งความรุ่งเรืองไม่ได้อยู่ที่ใดไกล แต่อยู่ที่ความสามารถในการฟังและเชื่อมโยงของคุณเอง และบางครั้ง เพียงหนึ่งนาทีก็เพียงพอที่จะเปิดประตูให้เงินทอง โชคลาภและความสงบไหลเข้าสู่ชีวิตคุณ ความจริงที่ไม่ค่อยมีใครสังเกตคือ เงินไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขในบัญชีธนาคาร หรือธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ เงินยังเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงาน และพลังงานย่อมปฏิบัติตามกฎธรรมดาข้อหนึ่งเสมอ นั่นคือ ที่ใดมีความคิดบวก ที่นั่นย่อมมีการแพร่กระจายและความอุดมสมบูรณ์ หลายคนในพวกเราต้องเผชิญกับความขาดแคลน ไม่ใช่เพราะไร้ความสามารถ แต่เพราะพลังงานในตัวเราถูกปิดกั้น ด้วยความกังวล ความกลัวและความสงสัย เมื่อเราคิดอยู่เสมอว่า ฉันจน ฉันไม่พอ ฉันไม่มีวันปลดหนี้ได้ ความคิดเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนประตูที่ปิดตาย ไม่ยอมให้กระแสเงินไหลเข้าสู่ชีวิต ตรงกันข้าม เมื่อคุณทำให้ใจคุณสงบลง คุณเริ่มเปลี่ยนความถี่ของพลังงาน ความสงบไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละละเลยทุกสิ่ง แต่คือการเผชิญหน้ากับความขาดแคลนด้วยใจที่มั่นคงและอ่อนโยน คุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า คุณเปิดใจที่จะรับ และจากนั้นกระแสแห่งความมั่งคั่งก็จะมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ คุณสังเกตไหม คนที่มักจะยิ้มแย้มอารมณ์ดีและแผ่พลังงานบวกออกไป มักจะดึงดูดโอกาสอยู่เสมอ โอกาสที่จะได้งานดีๆ ได้พบเจอคนที่ช่วยเหลือ หรือแม้แต่ได้รับรายได้ที่ไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากสนามพลังงานที่เปิดกว้าง
เงินก็เหมือนน้ำ ถ้าคุณกำแน่น น้ำจะรั่วไหล แต่ถ้าคุณรู้จักปล่อยมือ ผ่อนคลายและเชื่อมั่น สายน้ำก็จะคงอยู่ เย็นชื่นและไหลต่อเนื่องเสมอ เมื่อคุณเปลี่ยนท่าทีต่อเงิน จากความตึงเครียดเป็นความกตัญญู จากความกลัวเป็นความเคารพ คุณก็กำลังปลดล็อก เปิดทางให้พลังงานแห่งความมั่งคั่งไหลเวียน จิตใจที่คิดบวกก็เหมือนผืนดินอุดมสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์แห่งเงินทองและโอกาสเมื่อหว่านลงไป ก็จะงอกงามและเติบโต แต่ถ้าผืนนั้นเต็มไปด้วยก้อนหินแห่งความคิดลบ เมล็ดพันธุ์ก็ยากที่จะรอด ดังนั้น แทนที่จะมัวแต่วิ่งหามากๆ ลองหันมาดูแลดินแดนภายในจิตใจก่อน เมื่อดินดี ต้นไม้ก็จะเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อใจสว่าง เงินทองก็จะมาหาเอง การเปิดกระแสเงินทองไม่ใช่คาถาวิเศษไกลตัว แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายในคุณเอง เปลี่ยนวิธีคิด วิธีมอง และวิธีเผชิญความยากลำบาก เมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความร่ำรวย เมื่อคุณปลูกฝังความคิดบวกเรื่องความอุดมสมบูรณ์ คุณก็กำลังส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า ฉันพร้อมที่จะรับ และจักรวาลไม่เคยเพิกเฉยต่อคำเชิญนั้น ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น รู้สึกขอบคุณกับเงินที่คุณมี แม้มันจะเล็กน้อย ยิ้มกับทุกบาทที่คุณจ่ายออกไป แทนที่จะเสียดาย เชื่อมั่นว่าเงินที่คุณใช้จะกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง มากกว่าและสมบูรณ์กว่า ความกตัญญูและความเชื่อมั่นนี้เอง ที่จะเปิดกุญแจให้กระแสเงินทองไหลหลั่งในชีวิตคุณ แล้วคุณจะเห็นว่า เงินไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนร่วมทาง เงินไม่ใช่สิ่งที่หลบหนี แต่จะเริ่มมาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคุณได้เรียนรู้วิธีเปิดกระแสนั้นแล้ว เริ่มจากความสงบในใจ และขยายเป็นความมั่งคั่งในชีวิต บางทีผู้ที่เคยจมอยู่กับหนี้สินเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่าความรู้สึกนั้นหนักหาเพียงใด ทุกเช้าที่ลืมตายังไม่ทันดื่มน้ำสักแก้ว หัวใจก็หนักอึ้งไปด้วยตัวเลข เดือนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ ดอกเบี้ยขึ้นแค่ไหน ถ้าไม่สามารถหมุนทันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่เพียงภาระทางการเงิน แต่ยังเป็นภาระทางจิตใจ ที่บางครั้งกัดกินพลังมากกว่างานซะอีก ในเวลานั้นเรามักจะโทษตัวเอง ตำหนิโชคชะตา หรือจมอยู่ในความสิ้นหวัง แต่แท้จริงแล้ว ความคิดลบเหล่านี้กลับเป็นโซ่ตรวน ที่ผูกมัดเราไว้ในวงจรหนี้สิน ยิ่งกังวลก็ยิ่งตัน ยิ่งตันก็ยิ่งไม่เห็นทางออก สุดท้ายนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในเอกสาร แต่มันได้ครอบงำทั้งจิตใจ การปลดภาระนี้เริ่มแรกไม่ได้ด้วยเงิน แต่ด้วยความสงบในใจ เมื่อคุณยอมให้ตัวเองหยุด นั่งฟัง คุณจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ ฟังเพื่อปล่อยลมหายใจแห่งความกังวล ฟังเพื่อปลดปล่อยคำตำหนิตัวเอง และเสียงกระซิบลบในหัวที่ว่า ฉันไร้ค่า ฉันหมดหนทาง ฟังเพื่อยอมรับความจริง แต่ไม่ใช่การยอมแพ้
เพียงเมื่อใจหยุดสั่นไหว คุณถึงจะเห็นหนทางในความสงบ คุณตระหนักว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมด คุณเห็นว่าคุณยังมีความสามารถและโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง คุณเริ่มคิดหาทางออกอย่างมีสติ แทนที่จะตอบสนองด้วยความกลัว อาจเป็นแผนการใช้จ่ายที่รอบคอบขึ้น งานเสริมใหม่ หรือแม้แต่การขอความช่วยเหลือที่เหมาะสม หนี้สินอาจไม่หายไปในวันเดียว แต่ภาระทางใจสามารถเบาลงทันทีที่คุณเปลี่ยนวิธีเผชิญ เมื่อใจสงบ คุณไม่หวาดกลัวทุกครั้งที่คิดถึงหนี้ คุณกล้าสู้ มั่นใจว่าคุณกำลังก้าวไปทีละก้าว และเชื่อมั่นว่าสักวันคุณจะเป็นอิสระ
การปลดหนี้ไม่ใช่แค่หลุดพ้นจากตัวเลขที่ต้องจ่าย แต่คือการปลดจากวงจรความคิดลบที่จองจำวิญญาณ นั่นคือเมื่อคุณไม่ยอมให้หนี้มากำหนดคุณค่าอีกต่อไป คุณอาจยังลำบาก แต่คุณไม่รู้สึกว่าต่ำต้อยเพราะมัน คุณยังคู่ควรกับความรัก กับชีวิตที่พอเพียง และกับการก้าวเดินด้วยศรัทธา เพียงหนึ่งนาทีแห่งการฟังทุกวัน ก็คือยารักษาใจที่แบกภาระหนี้สิน มันเหมือนการเปิดหน้าต่างให้แสงส่องเข้าห้องมืด ตอนแรกอาจยังไม่ขับไล่ความมืดหมดไป แต่แสงได้ปรากฏและจะค่อยๆทำให้ความมืดหายไป จงเชื่อว่า นี่เป็นเพียงบททดสอบชั่วคราว ไม่ใช่คำพิพากษาตลอดชีวิต และคุณด้วยความสงบในใจและความเชื่อมั่นในความเปลี่ยนแปลง ย่อมจะค้นพบเส้นทางสู่การปลดหนี้ ก้าวสู่บทใหม่ของชีวิต ที่ซึ่งคุณไม่ถูกภาระผูกมัดอีกต่อไป แต่ได้ใช้ชีวิตอย่างเสรีในแบบที่คุณคู่ควร ในชีวิตบางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงแต่ติดขัดเรื่องเงินทองเท่านั้น แต่ยังเหมือนถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นเกาะติดอยู่ แม้จะพยายามอย่างมาก งานก็ไม่ราบรื่น เงินเข้ามาแล้วก็หายไป ความสัมพันธ์ต่างๆ ก็เต็มไปด้วยอุปสรรค บางครั้งคุณก็แอบถามตัวเองว่า นี่หรือคือกรรมของเรา หรือว่าเรากำลังแบกชะตาที่หลีกหนีไม่ได้ กรรมไม่ได้เป็นคำสาป และก็ไม่ใช่การลงโทษ กรรมเป็นเพียงร่องรอยที่เหลือจากสิ่งที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ เมื่อพลังงานด้านลบถูกสะสมไว้นานเกินไป มันจะกลายเป็นแรงถ่วง ทำให้ชีวิตเราหนักอึ้งและชะงักงัน การแก้กรรมไม่ใช่การทำเวทมนต์หรือไปตัดสิ่งใดภายนอก แต่คือการเดินทางชำระล้างจากภายใน นั่นคือเมื่อเราฝึกปล่อยวางความโกรธแค้น ให้อภัยผู้อื่น และให้อภัยตัวเอง เมื่อเราฟังอย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นบาดแผลเก่า หมดสิทธิ์ควบคุมปัจจุบัน เมื่อคุณให้เวลากับตัวเองสักหนึ่งนาทีในความเงียบสงบ นั่นก็คือการเริ่มต้นแก้กรรมแล้ว เพราะคุณกำลังคลายปมในจิตใจทีละน้อย ทั้งความกลัว ความโกรธเคือง ความหมกมุ่นที่สะสมตามกาลเวลา คุณเหมือนคนที่กำลังเปิดหน้าต่างรับลมเย็นให้พัดเอาฝุ่นเก่าออกไป ทำให้ห้องใจสะอาดและสว่างขึ้น แล้วคุณจะตระหนักว่า เมื่อใจเบา กรรมก็สลาย เมื่อหัวใจไม่กอดรัดภาระหนักอีกต่อไป กระแสชีวิตก็จะไหลราบรื่นขึ้น เงินทอง โชคลาภ โอกาส จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น เพราะไม่มีพลังงานลบกีดขวาง การแก้กรรมยังเป็นการเดินทางแห่งความกตัญญู รู้คุณแม้แต่ความยากลำบาก เพราะมันสอนให้เรามีความอดทน รู้คุณแม้การสูญเสีย เพราะมันทำให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ รู้คุณแม้ผู้ที่เคยทำร้ายเรา เพราะเขาทำให้เราเข้าใจบทเรียนแห่งการให้อภัย เมื่อคุณรู้คุณ พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบา จากตันเป็นโล่ง อย่าคิดว่ากรรมคือภาระที่ไม่มีวันหลุดพ้น เพราะกรรมใด ๆ ก็แก้ไขได้ หากคุณกล้าที่จะเผชิญหน้าและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ทุกความคิดเชิงบวก ทุกคำพูดอ่อนโยน ทุกการกระทำที่ดีที่คุณทำในวันนี้ คือขั้นตอนการชำระล้าง และเป็นวิธีที่คุณกำลังเขียนชะตาชีวิตใหม่ให้ตนเอง
จงเชื่อว่า การแก้กรรมไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่เริ่มต้นได้ตั้งแต่วินาทีนี้ วินาทีที่คุณเลือกจะฟัง เลือกจะปล่อยวาง เลือกจะรัก เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะเห็นว่าชีวิตไม่หนักอีกต่อไป ความโชคดีเข้ามาใกล้ และเงินทองก็หลั่งไหลมาเอง การแก้กรรมแท้จริงก็คือการปลดปล่อยตัวเอง ปลดจากสิ่งเก่าๆที่เหนี่ยวรั้ง ให้คุณได้เดินอย่างเบาสบาย สงบ และสมบูรณ์ในเส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งความรุ่งเรืองและความสงบสุข เมื่อเราผ่านวันเวลาหนักหนามาแล้ว เมื่อเรารู้จักปล่อยหนี้ ปลดกังวล และชำระกรรม ประตูใหม่ในชีวิตก็จะเปิดออก มันไม่ใช่โลกที่ไกลแสนไกล แต่คือชีวิตนี้เอง ในเวอร์ชั่นที่เบาสบายและสงบสุขกว่า คุณยังจำได้ไหม วันเก่าๆที่ทุกเช้าตื่นขึ้นมาพร้อมความกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวบิล กลัวถูกทวงหนี้ กลัวอนาคตมืดมน หัวใจเหมือนถูกบีบรัดอยู่เสมอ แต่เมื่อคุณเรียนรู้การฟัง การอยู่สงบกับตนเอง คุณจะค่อยๆสัมผัสการเปลี่ยนแปลง เช้าวันหนึ่ง เมื่อแทนที่จะกังวล คุณกลับรู้สึกสงบ คุณยิ้มให้กับแสงอาทิตย์แรก และคุณรู้ว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ชีวิตใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องร่ำรวยทันตาด้วยเงินทอง มันอาจเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย ความอุ่นใจที่รู้ว่าคุณควบคุมการใช้จ่ายได้ ความสุขเล็กๆ เมื่อจ่ายหนี้ได้หนึ่งก้อน และเชื่อว่าสักวันทุกอย่างจะหมดไป ความโล่งใจเมื่อบาดแผลเก่าไม่ปกครองติดใจอีก ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่คุณมี แต่อยู่ที่สภาวะใจที่คุณรักษาไว้ได้ หัวใจที่สงบนิ่งคือสมบัติล้ำค่า เมื่อคุณอยู่ในความรู้คุณ คุณจะเห็นว่าแต่ละมื้ออาหาร แต่ละหลังคาบ้าน แต่ละช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคนที่รัก คือความร่ำรวย และพลังงานแห่งความรู้คุณนั้น จะยิ่งเปิดทางให้เงินทอง โชคลาภและโอกาสหลั่งไหลมามากขึ้น ชีวิตสงบสุขก็คือเมื่อคุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น คุณไม่โทษตัวเองว่าทำไมเขามีมากกว่า ส่วนเราขาดแคลน คุณเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และเส้นทางของคุณก็มีคุณค่าในแบบของมัน เมื่อคุณเลิกแข่งขัน หัวใจก็เปิดกว้าง ต้อนรับชีวิตด้วยความเชื่อมั่นและความผ่อนคลาย และคุณจะค่อยๆเห็นว่าเงินทองเริ่มไหลมาเอง โอกาสใหม่ๆปรากฏขึ้น ประตูที่เคยปิดก็เปิดออกอย่างไม่คาดคิด คุณพบคนที่ใช่ เวลาที่ใช่ งานที่ใช่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์จากการที่คุณได้ปลดปล่อยใจและพลังงานของตนเอง ความมั่งคั่งและความสงบสุขไม่ใช่จุดหมายที่ห่างไกล แต่มันคือสภาวะที่คุณสัมผัสได้ในปัจจุบันนี้ เมื่อใจสงบ คุณก็ร่ำรวยแล้ว เมื่อหัวใจเต็มไปด้วยศรัทธา คุณก็สงบแล้ว และเมื่อคุณรักษาความมั่งคั่งในภายในนั้นไว้ ความมั่งคั่งภายนอก เงินทอง โอกาส ความสำเร็จก็จะตามมาอย่างแน่นอน จงเชื่อว่าคุณคู่ควรกับชีวิตใหม่ ชีวิตที่คุณไม่ถูกพันธนาการด้วยหนี้สิน ไม่ถูกกรรมเหนี่ยวรั้ง ไม่ต้องอยู่ในความกลัวและความกังวลอีกต่อไป แต่เป็นชีวิตที่คุณได้อยู่ด้วยอิสรภาพ ความสมบูรณ์ และความสงบ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือความสงบสุขในจิตใจ และเมื่อคุณพบความมั่งคั่งนั้น คุณจะรู้ว่า เงินทองเพียงเป็นกระแสที่เข้ามาเติมเต็ม แต่ไม่มีวันพรากความสงบที่มีอยู่แล้วในหัวใจคุณไปได้ หลังจากทั้งหมดนี้ เราจะเห็นว่าเงินทอง หนี้สิน หรือกรรม ล้วนเป็นเพียงบททดสอบในเส้นทางชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน แต่คือคุณกล้าที่จะให้ตนเองได้มีหนึ่งนาทีแห่งความเงียบสงบ เพื่อฟัง รักษา และเปิดทางสู่กระแสแห่งความรุ่งเรืองหรือไม่ เมื่อใจสงบ พลังงานบวกแพร่กระจาย คุณจะเห็นว่าโอกาส เงินทอง และความสงบสุขเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวัน ทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดิน ทุกวินาทีที่คุณสงบ คือเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้เพื่อชีวิตที่มั่งคั่งและสงบสุขกว่า จงเชื่อว่าคุณคู่ควร และให้ความรู้คุณกับศรัทธาเป็นผู้นำทาง หากการแบ่งปันเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกเห็นใจและมีกำลังใจ ข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่า คุณจะสนับสนุนช่องนี้ด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ และแบ่งปัน ซึ่งนั่นจะเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้ข้าพเจ้ายังคงส่งต่อสิ่งดีงาม และร่วมเดินทางกับคุณบนหนทางสู่ความรุ่งเรือง และความสงบสุขในจิตใจ